โอ้ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงอีกรอบครับ ลงไป โอ้ ออกไม่ออก เอา จะสับร่องไหนนี่ มันเริ่มน่วมไปหมดแล้วครับ โอ้ 6HE1 ครับ สุดๆ แล้วคันนี้ในจอมพระ โอ้ เดี๋ยวฟังหลังถนนนะครับ โอ้ มาตรฐานไหมน้อง น้อยนะที่จะเห็น 6HE เสียงขนาดนี้ ขึ้นถนนก็ได้ครับนี่ แต่ถ้าทดรอบให้มันช้ากว่านี้น่าจะออกกว่านี้ครับ เสียง อ่ะ ขอคันต่อไปครับน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ FC ครับ